ตอนนี้บ่าย 3 โมง ไม่ได้ถ่ายคลิป อะไรเลย ยังไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลย เพราะว่า วันนี้ จะไม่บอกว่าติด จะไม่บอกว่าตัดคลิป แต่ จะมาบอกว่าติด Ragnarok เพื่อนผมมันแนะนำให้เล่น จะพูดว่าแนะนำก็ไม่เชิงหรอก มันพูดกันเรื่องRagnarok วันนี้มันไม่ปกติ พูดว่าอาทิตย์นี้ไม่ปกติดีกว่า มันกลับสู่เรียนออนไลน์อีก1สัปดาห์ เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยต้องเฝ้าระวังโควิด จึงจำเป็นต้องเรียนออนไลน์เท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 21 ก็คือวันจันทร์ถึงวันที่ 26 เดี๋ยววันนี้ ไปออกกำลังกายดีกว่า ไปเดินออกกำลังกาย ก็ ตื่นขึ้นมาแต่เช้าครับเรียนออนไลน์แล้ว กินข้าวกินอะไรเสร็จ ก็เล่น Ragnarok จนเพิ่งนึกได้ว่าต้องตัดคลิป ตัดคลิปก่อนแล้วกันนะ
โอเค ตอนนี้ถู หน้าศาล นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปที่ สนามเด็กเล่น ก็เดินมาดูเหงื่อ เหงื่อแตก มัวเดินคุยเล่าเรื่องพี่ต้นอยู่ในDiscord ของพี่ต้นนะครับผม TG Tony Gospel นะก็ สนุกดี เดี๋ยวตอนนี้นั่งพักอยู่เหงื่อแม่งท่วมตัวเลยแล้วเดี๋ยวจะเดินต่อไปที่ สนามเด็กเล่นบายพาสนะฮะ ดูเหี้ยฝ้าขึ้นแว่น ก็ เดี๋ยวขออนุญาตเดินต่อ ก่อน Let's go ครับ พอบรรยากาศมืดๆอย่างเงี้ยแหละมันก็ทำให้รู้สึก ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้อยู่หน้าศาลแล้วกำลังเดินไปเรื่อยใกล้ถึงเทศบาลละ ประมาณ1 โลนิดๆเอง1 โล 1 โลครึ่งประมาณนั้น อ่ะไป เดินต่อด้วยหนทางเลยยาวไกลครับคุณผู้ชมไปวู้ ทางแม่งมืดชิบหาย <laughs> ทำไมกูถึงมาทางนี้วันนี้ ทางแม่งโคตรเปลี่ยวเลยดูดิ โอ้โห ให้บรรยากาศเหมือน หนังผีสมัยก่อน โอ้โหทางแม่งอย่างเปลี่ยวเลยเอาทุกกูเสียวหลังเลยตอนนี้ แม่ แต่อย่างว่าแหละมันคือทางลัด ถ้าเกิดว่าภาพสั่นเนี่ยก็ขออภัยนะฮะ เปลี่ยวขนาดกล้องไม่โฟกัสอะไรเลย นะฮะ อ๋อ แล้วทำไมกูถึงมาเดินทางนี้ล่ะ มีรถมา เราก็ต้องส่งแฟลชไปให้เขา บอกว่าเฮ้ยกูเดินอยู่นะโอ๊ยเหี้ยตกหลุม เยี่ยมเลยนะ ก็ ปกติแล้วเขาให้รถผ่านทางนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคน ไอ้เหี้ย มันก็แปลกๆอยู่เข้าใจไหม ก็ขี้เกียจเดินอ้อมก็เลย มาทางลัดซะ ดูดิมึงดูบรรยากาศดิ วังเวงวังเวง เราเดินขึ้นไปได้เลยแม่ ฮัชชา สวนใครเปล่าเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเดินทางถนน โอ้โห อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดมันว่าจะไปไหนดีกว่า โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีว่า ไปลันลาตามภาษาคนโสด ร้องเพลง <laughs> กับเกิดความรู้สึกตัวเอง ไปใกล้ถึงน้ำมันจันทร์แล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วครับ สามทุ่มครึ่ง นี้ออกไปซื้อน้ำแข็ง ก็จะมาบอกว่า Good night everyone ฮ่าฮ่า แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้จ้ะ <laughs> เจ้าเมียมเกย เสร็จกูแน่นอนคืนนี้ อาบน้ำก่อน